คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับพบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่16สิงหา64นะครับ นิตยสารเลิงสารนะครับ โกดูพระจันทร์ไข่ให้โชคนะครับ ให้มานะครับให้หลัก4นะครับ เด่น4วิ่ง4ลูด4เลยนะครับ3ตัวนะครับ4 7 6 2 3 9 8 4 1 7 4 1 8 7 4นะครับ2ตัวให้มานะครับ48 43 47 45 48 43 47 45เลขรองนะครับให้หลัก3นะครับ6 3 9 3 7 3 8 3 6 3 9 3 7 3 8 3นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับนิตยสารเลิงสารโกดูพระจันทร์ไข่ให้โชคนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่16สิงหา64นะครับ ตามล็อกนะครับ ตามล็อกนะครับให้มาตัวเดียวนะครับ ให้มาหลัก4นะครับ เด่น4วิ่ง4ลูด4เลยนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ตามล็อกนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่16สิงหา64นะครับจับคู่นะครับ อาจารย์ฤทธิ์นะครับ อาจารย์ฤทธิ์นะครับให้มานะครับให้หลัก6หลัก1หลัก2หลัก7หลัก8หลัก9ให้หลัก6หลัก1หลัก2หลัก7หลัก8หลัก9นะครับ2ตัวนะครับจับคู่แล้วนะครับ6 7 2 8 7 8 2 9 8 9 7 9 6 8 1 2นะครับอาจารย์ฤทธิ์นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับขอบคุณครับขอบคุณที่ให้ข้อมูลเรามานะครับการนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายท้ายสุดนะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้กันทุกท่านนะครับโชคดีมีโชค กราบสวัสดีครับรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง